เอาละค่ะ ทางเดินนะคะ ในสวนเข้าไปนะคะ ที่จะไปเจอสระว่ายน้ำ ก็เขาปูด้วยหญ้าเทียมค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นต้นปาล์ม ข้างล่างเป็น เอ่อ พืช อ่า ตระกูลที่ไม่สูงมากนะคะ เป็นขิงแดง ใบเฟิร์น อะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้เป็น เอ่อ หมากแดง หมากเขียว หมากเหลือง ปูพื้นไม้นะคะ ด้วยไม้เทียม ไม้เทียมนะคะ แบบนี้ก็จะใช้งานได้นานหน่อย แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันจะซีดนะคะ สีมันจะซีดลง นอกจากที่ตัวที่แบบแพงๆไปเลยที่เขาเคลมว่าแบบสีจะไม่ซีดอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบแบบเนี้ยจะประมาณสีมันจะซีดลงหน่อยนะคะ มันไม่เหมือน เอ่อ พวกคอนวูด มันก็จะเติมสีได้ ทาสีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยเติมสีนะ ไม่รู้มันจะอมเนื้อสีเข้าไปไหม ถ้าไม่อมมันจะลอกขึ้น แต่คิดว่า อ๋อ จำได้แล้วค่ะ ไม่อม ไม่อม จำได้แล้ว มันก็จะลอกขึ้นมา เพราะฉะนั้นคือถ้าสีมันซีดก็จะแก้ยากนิดนึง ไม่เหมือนไม้คอนวูดที่แบบ เอ่อ ที่ ที่ซึมลงไปเลย แล้วก็เติมใหม่ได้ เติมใหม่ได้นะคะ การตกแต่งนะคะ โดยรอบก็คือพื้นไม้นะคะ ชนไปกับขอบรางน้ำ ขอบรางน้ำก็คือตัวนี้นะคะ เขาเรียกขอบรางน้ำนะคะ เดินแล้วให้มัน smooth ไปเลยนะคะ แล้วก็ถึงจะเป็น อ่า หน้าน้ำ แล้วก็ ขอบสระนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าสระ Infinity เอ่อ Infinity Pool ด้วยคือเป็นขอบเฉียงลงไปนะคะ ไม่ได้เสมอนะ เวลาขอบเฉียงอาจจะเดิน เวลาเดินน่ะ เวลา เวลาเดินไปอย่างนี้นะคะ อาจจะเอียงๆนิดนึงนะคะ เดินไม่ เดินไม่ได้แบบตรงอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่ชอบ ชอบแบบเดินขอบบ่อได้ตรงๆนะคะ ก็แล้วแต่คน บางคนเนี่ยนะคะ ตรงนี้ขอบรางน้ำกับขอบสระเนี่ยก็เสมอเท่ากันไปเลย เหมือนแบบเรียบๆแล้วเดินลงบ่อเลย ไม่ต้องมีหน้าน้ำแบบนี้นะคะ ตัวหน้าน้ำเนี่ยก็คือใช้กระเบื้องดินเผาเคลือบแก้ เคลือบแก้วเหมือนในสระค่ะ ไปดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะเป็นกั้นโซนเด็กนะคะ แล้วก็มีที่ในโซนเด็กอะก็จะมีที่นั่งของนวดจากุซซี่ของผู้ใหญ่แต่จะเตี้ยหน่อย แบบนั่งเนี่ยยืดขานะคะ แบบนี้คือห้อยขาลงไปไม่ได้ ก็จะนั่งคล้ายๆนอนไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ในโซนที่นั่งของโซนของเด็กนะคะ ก็ประมาณสักสามสิบเซนนะ ก็จะแบบเหมือนประมาณต้องยืดขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบคล้ายๆนอนนวดจากุซซี่ไปเลย ก็จะไม่ เอ่อ ของเราก็จะไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ หรือจะให้ทำก็ได้แล้วแต่ของเราก็จะแบบเหมือนนั่งห้อยขาสบายๆไปเลย แล้วก็บริเวณจุดนวดนะคะ จะอยู่ประมาณกลางหลังพอดี แต่ตรงนี้ก็คือถ้าเรานอนอย่างเงี้ย มันก็เหมือนประมาณพุ่งไม่โดนหลังอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เราลูกค้าแจ้งได้ว่าชอบแบบไหน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกั้นโซนขึ้นมา ผนังกั้นโซนเห็นไหมคะ เนี่ย ผนังกั้นโซนขึ้นมาเนาะ คือเวลาเราทำเนี่ย ทำไมถึงมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะว่ามันก็จะต้อง เออ เทอันนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ฉาบใหม่ จับเสียมใหม่ทั้งแนวเลย แล้วก็มาปูกระเบื้อง ใหม่ทั้งหมดกันนะคะ มันก็ดูมันดูน้อยแต่จริงๆมันคือมันใช้เยอะนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทางเดิน แหว่งไปนะคะ เป็นทางเดินลงสระไป แต่สระนี้ก็คือใช้บันไดในการ เดินลงสระสำหรับผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็มีทางเดินเล็กๆตรงนี้ไว้ผู้ใหญ่เดินลงไปได้เลยนะคะ อ่า เป็นสระขนาดยาวนะคะ แล้วก็มี เป็น access pool นะคะ หลายๆห้อง โรงแรมนี้คือเรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวนะคะ แบบ สี่ห้า ดาวเลยอะ แต่ว่าพันกว่าบาทเอง บัวมาพันกว่าบาททั้งนั้นเลย ใครที่อยากติดตามบัวนะว่ามาโรงแรมไหนบ้าง สบายไหม นอนน่าอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามบัวได้เลยกับรายการเกาะติดริมสระน้ำนะคะ เอาละค่ะ วันนี้บัวไปก่อนนะคะ กับรายการเกาะติดริมสระน้ำที่โรงแรมมายูนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ โรงแรมที่ดีมากนะคะ ทั้งภายในห้องนะคะ แล้วก็ภายนอกโรงแรมแบบนี้นะคะ มีห้องฟิตเนสด้วย แล้วก็สระว่ายน้ำด้วย ใครที่อยากมาสบายๆ ชิลๆ แล้วก็มานอนเตียงนุ่มๆแบบบัวนะคะ ก็มาได้ที่โรงแรมมายูค่ะ วันนี้บอกไปก่อนนะคะ รายการเกาะติดริมสระน้ำ อย่าลืมติดตามกันค่ะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven รับบริการทำสระว่ายน้ำทั่วประเทศค่ะ